เอ็นครับ ทำอะไรครับ
มะพร้าว
โอ้ จะแม่นบ่าป๊าวกะครับ อันแม่นบ่ได้ ลูกมันอยู่สูง ไม้ลูกมันน้อยเดียว ปู๊นดูป้อขนไม้ปู๊น ใส่หมวกดีๆ ครับ มันฮ้อนลูก
ฮ้อน
ฮ้อนครับ ปู๊น วันนี้ก็มาส่งป้อกับตา เอาไม้กำนะเจ้า ปู๊น ป้อกับตาขนไม้ปู๊นเจ้า ป้ออ้ายเกณฑ์กับตาขนไม้ ไม่เอาครับ ไม่ทำ เดี๋ยวตกใส่ลูก อ้ายเกณฑ์ เดี๋ยวตกใส่ลูกครับ ปู๊นไปดูป้อปู๊นเร็วๆ ป้อกับตาขนไม้ปู๊นเร็วๆ เร็วๆ ไปดูป้อกับตาขนไม้เร็ว ครับ ป้อกับตาขนไม้กำนะเจ้า นี่ขนไม้กำกั๋นนะเจ้า ดูแต่ละบ้าน บ้านเฮาในบ้านนอกบ้านนาเฮาก็จะปลูกกับของกิ๋นไว้นะเจ้า อันนี้ก็ต้นบะขูดนะเจ้า ดูนี่เจ้า เปิ้นปลูกไว้กิ๋นไว้ขายนะเจ้า เปิ้นซื้อก็ขาย เปิ้นบ่ซื้อก็เก็บไว้นะเจ้า ดู ต้นบะขูด มีนักเลยนะเจ้า แต่มื้อนี้ เปิ้นปลูกไว้หลายต้นนะเจ้า บ้านนอกบ้านนาเฮามีหยังเปิ้นก็ปลูกไว้หมดนะเจ้า ปู๊น แล้วละกะตั๋ว
แล้วดึงมันลอยไปได้
อ๋อ หื้อป้อเยียะลูก หื้อป้อเยียะครับ ห้ามไปใกล้